Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน 2022 ซีรีส์ สร้างอุปนิสัยใหม่ ทำลายอุปนิสัยเก่า วันที่ 1 พลังแห่งอุปนิสัย ในสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พรากจากทางนั้น เราต้องเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่า และใช้ศักยภาพที่มีอยู่โดยธรรมชาติในลักษณะนิสัยของเรา และในขณะเดียวกัน เราควรใช้ศักยภาพนั้นด้วยชีวิตที่ระแวดระวังด้วย ชีวิตของเราเปรียบได้กับต้นไม้ ต้นไม้ที่เติบโตมาแบบเอนเอียง ก็มีแนวโน้มที่จะดัดกลับมาให้สูงตรงได้ยาก ยิ่งต้นไม้มีความเอนเอียงมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งสั่นไหวต่อลมและฝนง่ายขึ้นเท่านั้น การช่วยให้ต้นไม้เติบโตแบบสูงตรงตั้งแต่แรกนั้น ง่ายกว่าการที่จะทำให้ต้นไม้ที่เอียงไปแล้ว กลับมาตรงได้ ในทางเดียวกัน การสร้างนิสัยใหม่ๆนั้นก็ง่ายกว่าการตัดหรือทำลายนิสัยเก่าที่ฝังรากลึกในชีวิตของเรา ในทิตัสบทที่ 2 ข้อที่ 7 ท่านเองจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกด้าน ในการสอนอย่างจริงใจจริงจัง เราเลือกได้ว่าจะให้อุปนิสัยสร้างหรือทำลายเรา อุปนิสัยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำสิ่งยิ่งใหญ่ด้วยกำลังอันจำกัดได้ ขณะเดียวกัน อุปนิสัยก็บั่นทอนชีวิตเราได้ พวกมันกลายเป็นภาระที่เราต้องแบกรับ กลายเป็นความโศกเศร้าเสียใจ ที่เราต้องเผชิญหน้า ทั้งๆที่พระเจ้ามิได้ทรงสร้างเรามาเช่นนั้น หากเราอยากให้อุปนิสัยของเราเสริมสร้าง แทนที่จะควบคุมเรา เราต้องริเริ่มอุปนิสัยที่ดีบางอย่างในชีวิต เป็นอุปนิสัยที่จะสร้างผลอันดีต่อเราในตอนนี้ และสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อเราในอนาคตได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะทำลายพลังของอุปนิสัยอันไม่พึงปรารถนาที่จำกัด และนำความเจ็บปวดมาสู่ชีวิตของเรา ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 8 สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ รวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยม สิ่งใดที่น่ายกย่อง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างอุปนิสัยที่ดี และอุปนิสัยที่ไม่ดีให้ออก อุปนิสัยก็เหมือนกับเมล็ดพืช มันอาจจะไม่ได้เกิดดอกออกผลในชั่วข้ามคืน แต่ในฤดูที่เก็บเกี่ยว มันจะให้ผลผลิตตามที่ได้หว่านเอาไว้อย่างแน่นอน อุปนิสัยที่ดีจะให้ผลดีแก่ชีวิต ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะตระหนักในพลังแห่งอุปนิสัยก่อนที่เราเริ่มต้นสร้างอุปนิสัยใหม่ๆ เปรียบเสมือนกับการเทปูนซีเมนต์ลงเพื่อสร้างถนน เพราะเมื่อคอนกรีตแห้งและถอดแม่พิมพ์ออกแล้ว เราอาจต้องจมติดอยู่กับผลลัพธ์ที่ได้ไปอีกนาน และผลนั้นก็คือ อุปนิสัยนั่นเอง ในฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 25 อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่า วันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีอุปนิสัยใดบ้าง ที่เราปรารถนาจะสร้างหรือเปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้รู้จักพลังและความสำคัญของอุปนิสัยในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นผู้สร้างชีวิตของเราในความรักของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของอุปนิสัยในแต่ละวัน ให้เราแยกแยะได้ว่าอุปนิสัยใดที่เราจำเป็นต้องพัฒนา ลด เลิกและปรับปรุง เพื่อเราจะร่วมมือกับพระองค์ และรับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเราจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงร่วมกับพระองค์ เราอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน